ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวลำโพงแล้วกำลังจะ เดินทางไป วันนี้เป็นทริป แรก
ออสเตรเลีย
โอ้ยเป็นทริปแรกของปี 2022 รถคันที่ 5 อันนี้คันที่ 4 เรานั่ง รถไฟไป ลำปาง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการเดินทางด้วยรถไฟในยุคโควิดจะเป็นยังไง สวัสดีช่วงเช้า ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดลำปาง ก็ พี่ๆที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาแนะนำให้เราอะออกมาจากตู้นอนแล้วก็ มา ตรงที่มันเป็นตู้ชั้น3มันจะได้รับอากาศเย็นๆแล้วก็ได้เห็นวิวด้วยไปดูวิวเดี๋ยว
สถานีมาถึงแล้ว เขาขุนตาลนะหรือดอยขุนตาล
กะเพราไข่ดาวข้าวไข่เจียวไหมคะลูกชิ้นปิ้งเหลือมาถุงสุดท้ายค่ะ
ที่จะลงที่สถานีขุนตาล ก่อนที่ท่านจะลงจากรถ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีขุนตาล เดี๋ยวเรากำลังจะจับจุดก่อนว่ามันต้องไปตรงไหนต่อนะคะ เพราะตอนนี้ก็มีแบบ คนที่มาเที่ยวเยอะเหมือนกัน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะซื้อเสบียง แล้วก็ไปไหว้พระที่ตรงอุโมงค์ใช่ปะถ้าสมมติว่ารถไฟออกแล้ว ก็จะเป็นอุโมงค์ไฮไลท์ของเขาเนาะ โอเค มาดูกันว่าจะไปอะไรยังไงต่อยังไม่รู้เลย พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเดินแล้ว เราจะต้องเดินไปที่ ตรงที่ทำการของอุทยานก่อน แล้วก็ไปทำเรื่องต่างๆให้เรียบร้อย เอาเต็นท์ จากนั้นก็เดินไปที่ย1ย2ย3ย4ไป กำลังของเราจะไหว อันนี้ก็คือ ที่ทำการของอุทยานนะคะ
อันนี้อยู่ในหมอพร้อมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ นั้นเดี๋ยวน้องเที่ยวแสดงผลการฉีดวัคซีนนะคะ ผลตรวจ ATK แล้วก็บัตรประชาชน เดี๋ยวยื่นที่หน้าด่านข้างหน้าเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ชำระธรรมเนียมที่หน้าด่านได้เลย
ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญข้างในเที่ยวให้สนุกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เมื่อกี้นะคะ เรามีการ ตรวจ ผล ATK มาแล้วในแอป All Pharmacy แล้วมันก็จะมาขึ้นในหมอพร้อม เพราะฉะนั้นเราก็ สามารถที่จะจ่ายค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลได้เลย เหนื่อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ทำการของอุทยานดอยขุนตาลนะคะ ซึ่งว่าเราเนี่ยจองเต็นท์มาแล้ว แต่ เต็นท์เนี่ยคือเข้าใจว่ามันจะมีเต็นท์ที่อยู่ตรงย2ก็คือตรงที่มันเป็นแบบป่าสนสวยๆนอนอยู่ ในสวนสนนะคะ ก็คืออันนั้นอะเราไม่ได้นอน <laughs> เรานอนตรงนี้แพนกล้องไป ก็คือ เรานอนเหมือนเรามาภูกระดึง <laughs> เอ้ยเหมือนเรามาภูทับเบิก
นอนที่ติดกับอุทยานเลย
ใช่ แต่ก็คือข้อดีก็คือตรงนี้ก็คืออาหารครบ เจ้าหน้าที่เต็มคือทุกอย่างก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เหมือนเราย้ายที่นอนจากบ้านมาที่นี่ แต่ก็เปลี่ยนบรรยากาศแหละ เดี๋ยวเราจะ คือตอนนี้เรามาถึงก็ประมาณ 8-9 โมงเนาะ เราก็จะทานข้าวกันที่จุดของอุทยานเนี่ยเขามีร้านค้าให้ แล้วก็มีร้านข้าวให้ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะกินก่อน แล้วก็จะแบกข้าวแบบ ข้าวเหนียวนู่นนี่นั่นไปนิดนึง แล้วก็จะเดินขึ้นเลย เราอาจจะได้ถึงย2ย3ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปถึงยอดพิชิตดอยขุนตาลหรือเปล่านะคะ ก็ตอนพอเราเดินจบเราก็กลับมานอนที่นี่
เมื่อไหร่จะไปนั่งรอนานเนี่ยเธอ
โอเค ถึงตรงที่เรานั่งพักกันได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเล่าดีกว่าว่าทริปที่มาดอยขุนตาลเราต้องเตรียมตัวยังไงในช่วงที่เรามาเนี่ยก็คือยังมีโควิดระบาดอยู่ แล้วก็เพิ่งจะมีโอไมครอนนะคะ ระบาดทั่วแบบประเทศไทยเลยเนาะ คือช่วงเนี้ยอุทยานอ่ะเขาก็จะให้เราอ่ะมีผลตรวจ ATK ATK คือผลตรวจที่เป็นการแยงจมูกเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยการเข้าอุทยานอ่ะส่วนมากเขาก็ต้องมีผลตรวจเนาะ เราสามารถโหลดแอป All Pharmacy ในมือถือปุ๊บ เป็นแอปที่มีเภสัชออนไลน์ก็คือสามารถทำได้ตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะ เขาก็จะมีเภสัชเนี่ยคอยอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ เราก็แค่ซื้อไอชุดตรวจ ATK อ่ะจากที่ร้านขายยาทั่วไป แล้วก็ทำการนัดกับเภสัชในแอป ก็คือเขาก็จะตอบแบบค่อนข้างที่จะตอบเร็วอยู่นะคะ ก็ทักไปปุ๊บ บอกว่าเนี่ยเราจะเอาผลตรวจไปเข้าอุทยานนะ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลนิดนึงแบบชื่ออะไรบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าแบบชุดตรวจชื่อชุดอะไรแบบละเอียด เหตุผลที่เราจะเอาไปใช้ผลตรวจนี้นะคะ กรอกทุกอย่างเสร็จปุ๊บเขาก็จะวิดีโอคอลมา เราก็ทำการตรวจณตอนนั้นเลยกับเขาตอนที่เขาวิดีโอคอลจะรอว่ามันขึ้น1ขีดหรือว่ามันขึ้น2ขีด 1ขีดคือเราสามารถไปได้ก็คือผลเป็น negative ส่วน2ขีดคือเราต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็คือไปไหนไม่ได้นะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกคนเป็น1ขีดนะคะ ตอนตรวจพวกข้อมูลต่างๆทั้งหมดอ่ะเขาก็จะลิงก์เข้ามาในแอปหมอพร้อมได้เลยถ้าใครมี แต่ผลตรวจต้องไม่เกิน72ชั่วโมงนะ ก็คำนวณดีๆนะคะ ถ้าใครเดินทาง ก็อาจจะเหมาะกับ
ทะเล
ทะเล